อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ พี่น้องไปทำงานกันนะคะ วันนี้วันจันทร์เนาะ หิมะก็ละลายยังไม่หมดเนาะ ยังมีเหลือให้เห็นอยู่ วันนี้วันนี้ก็ บวกสี่นะคะพี่น้อง แต่ก็จะมาลบตอนกลางคืนเนาะตอน ตอนบ่ายไม่แน่ใจ <coughs> ตอนนี้ยังบวกอยู่นะคะนี่ก็ยังไม่ละลายหมดเนาะ ยังมีหลงเหลืออยู่เยอะอยู่ ก็จะลื่นนิดนึงถนนก็ต้องเดินก็ต้องระวังเนาะ ขับรถก็ไม่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าถนนเดิน <coughs> คนเดินต้องระวังนิดนึง ตามหมู่บ้านเนาะยังยังแบบว่าละลายไม่หมด ก็ <coughs> เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาอีกเมื่อไหร่เนาะ รอดูกันนะคะพี่น้องว่าหิมะเขาจะมาอีกรอบไหม ตามหลักสิ้นเดือนนี้ก็จะ ไม่มีแล้วเนาะอาจจะมีเป็นแบบปรอยๆอุ้ยดูเขามาทิ้งหิมะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนมาทิ้งเป็นภูเขาอีกแล้ว เดี๋ยวพอเวลามันละลายก็จะเป็นน้ำ <coughs> ที่นี่เขาไม่ได้วางแผนเหมือนประเทศอ่า นิวซีแลนด์เนาะประเทศนิวซีแลนด์นี่เขาวางแผนเรื่องหิมะดีเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหิมะตกเยอะกว่าที่สวีเดนเนาะ สวีเดนเขายังพอรับมือไหวอยู่ แต่นิวซีแลนด์นี่ เยอะเกินเขาก็ต้องแบบ <coughs> ขับรถเกรดไปด้วยมีรถสิบล้อรับไปด้วยเพราะว่ามันเยอะเขาไม่สามารถที่จะเกรดให้มันอยู่ข้างทางได้เนาะมันเยอะเกินไปเนาะ ก็ เมื่อวานเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้ดูข่าว ประเทศรัสเซียเนาะประเทศรัสเซียนี่หิมะถล่มทลายแบบไม่ขูดมันก็เลยสูงเท่ากับตึกสี่ชั้นห้าชั้นพี่น้องและคนที่อยู่ชั้นล่างจะออกยังไง อุ้ยเป็นภัยพิบัติรุนแรงคือเขาไม่ได้ขูดทีเดียวไงตกมารอบหนึ่งเขาไม่ได้ขูดไงเขาปล่อยแล้วก็ตกมาอีกก็ซ้ำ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 เนาะ <coughs> ทีนี้มันทำไม่ทันพอพอเกรดมันเกรดไม่ทันพี่น้องมันเก็บไม่ทันเนาะ สูงเท่ากับตึกสี่ชั้นห้าชั้นน่ะหิมะอันตรายมาก ก็ไปทำงานกันนะคะวันนี้ออกเร็วนะคะพี่น้องวันนี้ออกเร็วมาก เออไม่ไม่เร็วมากแต่ออกเร็ว นิดหนึ่งห้านาที <coughs> บอกกว่าจะสตาร์ทรถกว่าจะนู่นนี่นั่นเนาะใส่เสื้อผ้ากว่าจะ เตรียมตัวอีก ขึ้นไลฟ์เปิดไลฟ์นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะโทรศัพท์เนี่ย remember มันน้อยไงมันก็เลยแบบโอ้โหกว่าจะกดติดกว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ โทรศัพท์ที่ใช้งานประจำมันตกกระจกแตก ไม่สะดวก ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนกระจกพี่น้องที่นี่เปลี่ยนกระจกแพงมาก <coughs> ทำประกันเอาไว้ยังไม่ได้ใช้ประกัน วันนี้ก็ไม่ได้เอามา <coughs> ลังเลลังเลอยู่นี่จะไปเปลี่ยนกระจก มีประกันแล้วแต่ยังไม่ได้เอาไปเปลี่ยนพี่น้อง กระจกหล่นใส่หินน่ะ บันไดเนาะบอบ เสียไปหลายวันเลยกว่าจะคงที่ <coughs> ตอนนี้จะทำอะไรก็ลำบากนะไอ้กระจกแตกข้างขวาเนี่ย แต่ข้างซ้ายก็ยังพอลุ้น ทุกเครื่องนะถ้าร่วงมันจะแตกแต่ข้างขวา ไอ้ข้างขวานี่เป็นจุดสำคัญนะ จุดสำคัญมันอยู่ข้างขวาไง เนาะ ว่ามา ขอบคุณนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะสองท่านเนาะ ก็เป็นวันที่จะต้องออกไปทำงานเนาะวันหยุดก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าไม่สะดวก <coughs> ไม่ได้ออกไปเดินไลฟ์ข้างนอกเพราะว่าอากาศไม่ดี ถนนลื่นไม่อยากเสี่ยงกับล้ม <coughs> นอนพักผ่อนทำงาน ทำงาน YouTube ในบ้าน คลิปหลายอย่างไม่ได้ลง ฝากคลิปด้วยนะคะพี่น้อง วันนี้กับอาทิตย์ที่แล้วต่างกันเยอะเนาะถนนหนทางไม่มีหิมะในถนนเนาะแต่มันจะมีอยู่ข้างทางยังละลายไม่หมดนี่ขนาดละลายไปแล้วนะเนี่ยยังเหลืออีกตั้งเยอะเห็นไหมข้างทางดำๆเนี่ย วันนี้ก็บวกอีก ตอนนี้บวกแค่สอง มันเลยละลายช้าไงมันบวกบวกไม่เยอะ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็น่าจะลบนะ มันก็เลยยังเหลืออีกเยอะ ข้างทางที่เกรดไว้เนาะละลายช้ามาก คือมันเยอะเกิน <coughs> ก็ไม่รู้จะได้ยินไหมเนี่ยใช้หูเสียบพูดนะเนี่ย ไม่ข้ามแล้วมายืนทำอะไร ไม่ข้ามแล้วมายืนตรงม้าลายไหม มันไม่รู้เหรอว่าพอมายืนตรงนี้คนก็คิดว่าจะข้ามถนนเขาก็จอดให้เนาะ ใส่สีดำติงหาดปิดเหลือแต่ลูกกระตาไหมพวกเนี้ย น่าจะดูต่างชาตินะถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าต่างชาติจะแต่งตัวแบบเนี้ย สวีเดนเขาไม่ทำหรอกถ้าหิมะไม่ลงจริงๆเขาจะไม่เอาหมวกเสื้อมาปิดหัว <coughs> ข้าวสารหมดพี่น้องจะซื้อที่ไหนดีเนี่ยร้านประจำปิด ร้านประจำปิดซื้อข้าวสารที่ไหนดีข้าวสารร้านนั้นก็แข็งแบบยังไงอะ บอกไม่ถูกอะ <coughs> มันหาซื้อยากข้าวสารที่ว่าเราแบบ ชอบชอบอะนะมันมีขายแต่ว่ามันไม่ใช่ไง สวัสดีค่ะคุณอะไรก็ไม่รู้ ทักสมิแก thank you so much my friend ก็สิบห้านาทีเจ็ดโมงเนาะไม่ได้แวะคุยนะคะ ไม่ได้แวะไม่ได้แวะจอดวันนี้ <coughs> แล้วก็ตรงไปที่ทำงานเลยเนาะ เมื่อวานนี้โอ้ยเส้นมันตึงเอ็นมันตึงมันรู้สึกรำคาญมันหงุดหงิดมันแบบ จะปวดก็ไม่ปวดแต่มันตึกตักตึกตักตึกตักเนาะพี่น้อง หงุดหงิดรำคาญก็ต้องเลยต้องพึ่งยาไปเม็ดหนึ่งเออดีขึ้นจนทุกตอนเนี้ย มันตึงแล้วมันเหมือนกับว่ามันบอกไม่ถูกอาการอะ เอ็นมันตึงเนาะ ข้างนอกอากาศไม่ดีไงเมื่อวานเนี่ย เป็นหมอกหมอกเป็นฝนแบบโปรยโปรยฝนแบบ เล็กๆอ่ะ ถ้าไม่ออกไปก็ไม่รู้ว่าฝนตกไง <coughs> เนี่ยไอ้ที่ดำๆข้างขวานี่ก็หิมะทั้งนั้นแหละมัน รถมันวิ่งมันกระเด็นไง ถนนใหญ่ก็สบายนิดนึง เวลาหิมะไม่มีเนาะ ตามหมู่บ้านก็ลำบากนิดนึงลื่น เมื่อวันเสาร์นี่ก็ออกมาโรยทรายตรงเนินบ้านเนาะ เนินลง <coughs> รถเมล์ก็ยังไม่มา ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะไปทำงานไปทำงาน สิบห้านาทีเจ็ดโมงเนาะ เมืองไทยนี่ก็คงจะ บ่ายแล้วมั้ง ทางเหนือเขาก็ยังหิมะเยอะอยู่ ลบเยอะทางเหนือนะ เหนือเอ่อสวีเดนนะเนาะ <coughs> ทางโน้นทุกปีเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ยิ่งเหนือลงไปเนี่ยติด ประเทศฟินแลนด์นะโอ้อากาศยิ่งหนาวจัด ลบเยอะมาก สามสี่สิบนู่นแหละ <coughs> แต่เขาก็อยู่กันได้นะ เขาอยู่มันชินเนาะ อยู่จนชินแล้วแหละ หนาวเขาก็ผิงไฟในบ้านกัน หิมะเยอะทางโน้นน่ะ <coughs> ไปเล่นสกีกัน <sighs> นอนนาฬิกาปลุกตีหนึ่งพี่น้องนาฬิกาเครื่องเก่าเนาะ เราก็ปิดแล้วนะ ปิดเสียงปิดอะไรเรียบร้อยแล้ว เอ้าพอตีหนึ่งคุณสาโมโหมากเลยเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยตอนตีหนึ่งเรายังงงเลยเอ๊ะฉันปิดแล้วนะ โทรศัพท์ทำไมมันยังร้องอีก โทรศัพท์เครื่องนั้นที่ว่าแตกกระจกแตกอะ <coughs> ทีนี้ระบบสัมผัสมันก็อาจจะช้านิดหนึ่งเนาะ โอ้ยคุณพี่สุ สุขสันต์สุขสันต์สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องกวางค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะเพิ่งจะได้อ่านคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณที่มาห้ามให้กำลังใจเนาะ <coughs> นั่นแหละไลค์ก็ไลค์ไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีน้ำไม่มีเนื้ออะไรหรอก ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ไลค์ไปเหอะ คลิปก็อาทิตย์หนึ่งก็จะลงสัก <coughs> ทีหนึ่ง เมื่อวานนั่งทำคลิปทั้งวันกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย อัดเสร็จลงหาภาพ <coughs> กว่าจะโหลดเสร็จอีก ขับรถมันจะรีบไปไหนอ่ะ รอสักแป๊บนึงก็ไม่ได้เนาะ ตัดหน้าเฉยเลย นี่แหละคนเรามันมันประมาทเนาะ มันคิดจะให้แต่คนอื่นจอดทั้งที่ตัวเองเป็นคนต้องจอดให้ทางนะ ขับรถอย่างนี้แหละมันถึงได้มีปัญหา <coughs> รถก็ไม่มีมันก็จอดรอไปหน่อยสิ มันเป็นคนให้ทางรถตรงเนาะ เนี่ยมันทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้าคนมาตรงเขาเบรกไม่อยู่อย่างเงี้ย ปวดหัว รถไม่เยอะแต่ก็โผล่มาได้ตลอดเวลาก็ต้องระวังเพราะคนขับรถมันก็ไม่เหมือนกันนะนะสมองมันต่างกันเนาะ ความรับผิดชอบ ความตัดสินใจมันไม่เหมือนกันไง <coughs> ที่นี่มันไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยานตามบ้านนอก มีแต่ไม่เยอะแต่ถ้าไปในเมืองน่ะโอ้โอ้ขับจอดขับจอดอยู่นั่นแหละ <coughs> ขับจอดขับจอดในเมืองอ่ะ จักรยานกับคนข้ามถนนมันเยอะไง มาลายมันเยอะ ถึงแล้ว วันนี้นางไม่จอดที่ฉัน นางมาก่อน จอด จอดรถใจดีอีกแล้ว ชิดเกินขอบ รถมันเยอะไงเราก็แบบ เห็นใจกันเนาะ ไม่ถูกใจเลย สวัสดีค่ะพี่สมใจแฟมิลี่แล้วก็คุณพี่ชูศรีเนาะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว วันนี้ก็ไม่หนาวมาก กำลังอากาศกำลังใส่เสื้อได้สบายๆไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องรุมใส่แบบหายใจไม่ออก เอา แม่คุณเลย ขับรถยังไงของเขาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยว ขับรถแบบนี้ สว เออรู้จักเก็บขี้หมาให้คนเดินเหยียบ ที่นี่เขาเก็บ ขี้หมาขี้แมว ไปอู้ยสวนี่ ลืมใส่เกียร์จอด หิมะยังมันละลายไม่หมดเลยเนาะเห็นไหม นี่ขนาด อาทิตย์ที่แล้วบวกหลังคาเขาก็เริ่มนั่น ไหลลงหมดแล้วเหลือแต่ข้างเนี่ยอย่างเงี้ยข้างทางที่มันเยอะเนาะเขาขูดมากองกองกองมันก็ละลายยังไม่หมด วันนี้ก็ยังบวกอีก <coughs> ลบลบบวกบวกพี่น้องถ้าลบเมื่อไหร่ถนนเดินนี่ลื่นแต่ช่วงนี้ก็ถนนก็ละลายเกือบหมดแล้ว ก็เหลือข้างทางที่เขากองเอาไว้แบบนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศวันนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ เมฆนี้ไม่รู้ว่าเมฆฝนหรือเมฆอะไรเนาะเนี่ย ขมุกขมัว ไป ไปทำงานกันนะคะพี่น้องชีวิตต้องสู้ เงินไม่ได้มาง่ายกว่าจะลอยมาถึงมือแต่ละเดือนนี่ ขานี่ช้ำแล้วช้ำอีกพี่น้องเอ้ยหลังนี่ปวดแล้วปวดอีก <coughs> ดูนี่ยังไม่ละลายเนาะ คนอยู่เมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าได้สามีรวยพันล้านร้อยล้านนะพี่น้องเอ้ยแต่ละคนก็ชีวิตต้องสู้กันทั้งนั้น อยู่ที่ใครโชคดีโชคร้ายแค่นั้นแหละเนาะ เราก็ไม่ว่ากัน ใครโชคดีเราก็ยินดีด้วยเนาะ อันนี้ก็อยากอันนี้ก็เด็กก็จะได้เล่นเนาะ ดูสิ บวกแล้วตรงนี้ยังไม่ละลายเลยสนามเด็กเล่นเนี่ยเล็กๆเนี่ย ก็ยังหิมะเยอะอยู่เลยเนาะเออคิดดู ว่ามันเยอะขนาดไหน มันยังละลายไม่หมด ไปขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ค่ะดูนะคะดูนะคะนี่ยังกระนองทองทึก เยอะแยะไปหมดโอ้เดิน ทำไมเขตนี้อากาศเย็นกับเขตบ้านเราอีกเนาะ ข้างล่างบนนี้มันเป็นบนเขาไง อันนี้เรามาฝั่งข้างหลังนี่นะ หมู่บ้านหมู่บ้านเขาอยู่ทางโน้นนะ ข้างล่าง มันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย อันนี้นี่เป็นเขานะเนี่ย แต่ถ้าเรามาฝั่งเราเนี่ยมันจะเหมือนดูไม่ใช่เขา แต่มันเป็นเขาแบบคือมันพื้นมันสูงมาก ถ้าไปฝั่งทิศขวามือนี่นะ ฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นทะเลเนาะ ก็จะเป็นสะพานเชื่อมข้าม ข้ามเออ เรียกอะไรอ่ะ มันไม่ไม่ได้ว่าคลองนะ แต่ว่า แม่น้ำใหญ่ที่จะไปทะเลอ่ะ สูงเนี่ยตรงเนี้ย กว้างมาก กว้างสุดที่จะบรรยายเนาะ โอ้ย บรรยายไม่ถึกเลย นี่ เห็นไหมขนาดละลายก็ยังละลายไม่หมด เด็กมันก็ได้เล่นกัน เด็กมันก็ได้เล่นกันเนาะเกลียวกราว ขอบคุณนะคะ พี่สุขสันต์ พี่ชูศรีน้องกวางเนาะ แล้วก็พี่สมใจแฟมิลี่ ขอบคุณนะคะ ก็มาถึงประตูแล้ว ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ โชคดีมีสตังค์กันทุกคนนะคะ รวยรวยรวยเนาะ อ่า บ๊ายบายค่ะ